เอานกลงแล้วพี่น้องมืดละ อีกตัวหนึ่ง เหลืออีกสองตัวครับ มืด มืดตึ๊บละ เขาครับติดเขาครับ มืด ธรรมดาแล้วครับหาความสุขเล็กๆน้อยๆครับ ต่อเพื่อท่านผู้ชมดูนะครับ เพื่อจะมีคลิปใหม่ๆหรือว่าเด็ดๆ ยามเย็นนะครับ หกโมง หกโมงครึ่งแล้วนะครับ ตะวันลับ ฟ้าแล้ว นี้เจ้าหลิวตัดให้ผมแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ วันนี้ เอาลก เอานกทีมงานลงนะครับ มาคนเดียวไม่กล้ามาครับ มาติดเขาครับ นกลงครับ โอ้ฟุกบ่
อันนี้ลัน
มันเห็นลั่นบ่
มันไหลลงมันมีนก
หัว หัว
บ่มันบ่มัน
หัวเศร้าแตกนะครับวันนี้ มืดแล้วครับ นกอยากกลับบ้านนะครับดิ้นใหญ่ครับ ธรรมดาครับ
ยุงก็หลาย
คนใจกว่านกนะครับ เฝ้า กันมืดเลยครับ หมายสุดท้ายอย่างนี้ครับ หมายเดียวยาวเลยครับ
นี่นะแม่ เจ้าตรงใต้มัน
สามโมง
อืม มันบ่เห็น มันใส่แจ้ง
ป่าสับปะรดนะครับ
เอาจ้ะ
มาทีมงานสามคนนะวันนี้
แห้ว
นกต่อสี่ แก้มือได้หนึ่งครับวันนี้
ต้องใช้ตัวนี้
เดี๋ยวต้องใส่ต้นค่อย
จับสายไฟแรงสูงนะครับ ที่ยอมลงนะครับตอนนี้ เอานกลงตัวครับ มืด มืดคาตาเลยนะครับ
ลั่นนะ
ตัวครับอยู่ข้างบน ตอนนี้ก็แห้วครับ มืด คอนหักนะครับ พเนียดตัวนี้ พับได้นะครับ
พับเก็บพับเก็บ
จันเจ้าขึ้นแล้วนะครับ จันเจ้า ตะเวนตกดินแล้วครับ ต่อยัน ค่ำเลยนะครับวันนี้ เขา เดินทางกลับบ้านนะครับ พรุ่งนี้จัดใหม่ครับ พรุ่งนี้ออกมาแต่เช้าเลยครับ ถ้าฝนไม่ตก
ดูสภาพก่อน
ทำไม ทำไมเรามาเล่นอีกครับ นกหมันในตำนานนะครับ <laughs> นกไม่ขัน
หมาน
นกไม่ขันแต่หมานครับ ต้องผัดกันเอาออกมาเล่นนะครับ นกเก่านกใหม่ ฝึก ต้องฝึกเรื่อยๆนะครับ เฮ้สับปะรดเขานะครับ แสงก็จะหมดแล้วนะครับแสงริบหรี่แล้ว
มืดตึ๊บ
เก็บอุปกรณ์อยู่นะครับ แสงไม่มีนะครับ ต่อเข็นตัด
นี่สายไฟมีไก่มันก็ลงเลย ไป
จันเจ้าขึ้นแล้วนะครับ <laughs> เอาสัก
บ้าน
กลับบ้านครับวันนี้ ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ